สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้เสื้อกลางวานกันนะ เสื้อเป็นเป็นเสื้อเหมือนเสื้อช็อปอะเป็นเสื้อแบบปกฮาวายอะค่ะ นี่นะคะ ก็คือจะคนนี้เขาเขาแก้สี่ตัวไง พอดีอ้อยทำออกมาแล้วตัวหนึ่งนะ เป็นให้ดูว่าตัวเนี้ยก็คือของอันแรกมันอะ นี่นี่คือตัวตัวที่ยังไม่ได้แก้นะคะ มันก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็คือแก้ที่แก้มาแล้วเนี่ยทรงมันก็จะดีกว่าเห็นนะ เพราะว่ามันถูก เอาไหล่เข้าอ่ะ แบบไม่ให้ไหล่ตกมากเกินไปอ่ะ จากของเดิมมันเท่าไหร่อ่ะ ของเดิมมันห้านิ้วครึ่ง ตอนนี้ก็เหลือสี่นิ้วสามกระเบียด ก็คือ จะหายไปสามกระเบียดนะคะ ไหล่ช่วงเนี้ยก็จะหายไปเนี่ย หายไปเท่านี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือตัวที่แก้ออกมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ อกก็จะหายไปประมาณสสามนิ้วนะคะ คือการที่เราจะแก้เสื้อเนี่ย ถ้าใคร ถ้าใครมาแก้เสื้อกับเราเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าคือต้องการเอาไหล่เอาไหล่ขึ้นไม่อยากให้ไหล่ตกมากอะ่ะ ถ้าเกิดว่าอกเขาพอดีแล้วอ่ะ เราจะแก้ไม่ได้นะ มีวิธีเดียวก็คือต้องเอาแขนขึ้นค่ะ เนี่ยต้องเอาด้านเนี้ยขึ้น แต่คนเนี้ยก็คือ เขาอกเข้า เอาอกเข้าสามนิ้วค่ะ ก็เลยได้ ถ้าสามนิ้วขึ้นไปเนี่ย เอาเอาไหล่ขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเอาไหล่ขึ้นเนี่ย ช่วงช่วงเนี้ยมันมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมไง เนี่ยพอมันถูกคว้านไปเห็นปะ มันจะมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมไง เนี่ย ตรงเนี้ยในขณะที่เนื้อผ้าของแขนเนี่ยมันจะมันจะอยู่เท่าเดิมไง พอเราขยับเข้ามานี่ปุ๊บมันก็เลยจะไม่พอ เพราะฉะนั้นพอพอเราไม่พอน่ะ มันก็เริ่มถูกกินหน้าอกไปไง ก็เลยเนี่ยถ้าใครเอาอกเข้าถึงจะแก้ได้นะคะ อ่ะเรามาดูวิธีการแก้กันเลยนะว่าทำยังไง นี่ค่ะ ตอนแรกเลยนะที่อ้อยให้เขาลองนะ ก็คืออย่างที่เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเข้ามานะอ้อยก็จะให้เขาลองเลย คือลองเพื่อให้ดูคร่าวๆว่า คือมันแก้อยู่ที่ ประมาณนี้นะ อย่างตัวเนี้ย เสื้อตัวเนี้ย เสื้อตัวเนี้ยมันเอวมันมันไซส์ S นะ แต่ไซส์ S ที่เป็นไซส์ S ที่ใหญ่มากอะ ไซส์ S ที่อกสี่สิบเอ็ดอะ เนี่ยอกสี่สิบเอ็ดอะยี่สิบครึ่งอะเท่ากับสี่สิบเอ็ด เนี่ยแล้วก็เอว เอวสาม เอวสามสิบเก้า สะโพกสามสิบแปดก็คือสะโพกให้มันสอบเพราะว่าเขาต้องการเป็นเสื้อช็อปที่มันมีนี่ไงมันมีธนูด้วยอะ ทีนี้ก็เราก็มาดูวิธีการแก้กันนะ คือบางคนเขาตัวเล็กไงแล้วพอมาใส่โค้งๆเงี้ยขนาดใส่เอาไซส์ S มาแล้วมันก็ยังใหญ่ไงมันก็จะเหลือมองดูแบบไม่สวยอะใส่แล้วไหลเลยมันตกเยอะเกินไปแล้วก็จะเนี่ยให้เขาให้เขาลองอยู่กับตัวใช่ไหมเราก็กัดที่ไหล่เขาเลยว่ายกขึ้นมามันอยู่ที่ประมาณเนี้ย เนี่ยเราก็พอนี่เราก็เอาเข็มหมุดออก แล้วแขนตรงเนี้ย แขนตรงเนี้ยมัน มันปลายแขนอยู่ที่ประมาณหกโมงครึ่งเราก็จดโน้ตไว้ แล้วตรงตรงอกเนี่ยมันเข้าอยู่ที่ประมาณ สามกระเบียดคู่อ่ะก็เท่ากับหายไปข้างละนิ้วครึ่งก็เท่ากับหายไปสามนิ้วรอบตัว นี่นะคะก็มาทำกันเลย ดูเลย ทีนี้เราก็ออก เริ่มแรกเลยนะ เราก็ต้องล็อกก่อนเบียดโดยเอาเส้นที่สั้นเนี่ยเป็นเกณฑ์ หลังจากนี้เราก็จับให้มันชนกัน แล้วก็ตัดเจียนทิ้งไปเลย ที่มันที่มันเลยมาเนี่ย เจียนทิ้งไปเลยเนี่ย เจียนทิ้งไปเลยอ่ะเนี่ยแขนได้ เราก็ทำเนี่ย ที่สันทบของมันเนี่ยอยู่ที่ว่ามันเป็นกลางแขนเราก็ทำเนี่ยติ๊กไว้ ติ๊กกลางแขนไว้เวลามันเข้าแขนจะได้ง่ายอ่ะได้แล้วนะ ทีนี้ตัวเราก็รู้ว่าตัวเนี่ยมันเข้าสามนิ้วสามนิ้วก็คือต้องขีดสามกระเบียดคู่ สามกระเบียดคู่ก็คือข้างละนิ้วครึ่งนั่นเองรอบตัวก็คือหายไปสามนิ้ว เราก็จับมันชนเลยเพราะสะโพกเขาได้ไง เขาต้องการเอาอกเข้าอย่างเดียวเพื่อให้คือเขาต้องการยกเอาแขน เอาไหล่ไม่ให้มันตกอ่ะตัวเนี้ย คือทำตัวนี้ทำง่ายก็เลยอ่ะมาทำถ่ายคลิปให้ดูค่ะ บางคนนู่นเอาชายขึ้นอะไรขึ้นนั่นน่ะโอ้ยิ่งเอาชายขึ้นนะต้องย้ายธนงธนงหมดเลยค่ะ แต่นี่เอาทำง่ายๆไงก็เลย เนี่ยก็ขีดมาสามนิ้วนะเอ้ไม่ใช่สามสามกระเบียดนะแล้วก็ขีดไล่มา ขีดไล่มาจนถึงชายให้เรียวหายอยู่ที่ชายเนี่ยเพราะว่าชายเขาไม่เอาเข้าไง แล้วก็ตัดเจียนเลยให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียด ให้เหลือผ้าประมาณหนึ่งกระเบียด แล้วก็ตัด ถ้าใครชอบเข้าโค้งเอวเราก็โค้งให้เขาได้นะแต่เจ้านี้เขาไม่ค่อยชอบเข้าเอวเท่าไหร่เขาชอบตรงๆบางคนชอบเข้าโค้งเอวเราก็เนี่ยเราก็วัดจากกระดุมเนี่ยกะกะเอาว่าประมาณเนี่ยเราก็ขีดมันเข้าได้ เข้าอย่างเงี้ยได้ค่ะ คนนี้เข้าให้เขาหน่อยก็ได้ เพราะว่าไม่ได้นี่มาก นี่ หลังจากนั้นเราก็ ขีดช็อคลงไปข้างล่าง ขีดช็อคลงไปข้างล่าง แล้วก็ขีดเส้นกลางอีกทีหนึ่ง ก็จะเท่ากับออกมา ให้เป็นสี่ชิ้นเลยนี่ได้ละ ทีนี้เราก็มาวัดไหล่เลยค่ะ ไหล่มิกกี้เราสามนิ้วสาม สี่นิ้วสามกระเบียด แล้วก็วัดมาจากรอยต่อเนี่ย จากรอยต่อ สี่นิ้วสามกระเบียดแล้วก็จิกไว้ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันสี่นิ้วสามกระเบียด สี่นิ้วสามกระเบียดได้แล้วนะทีนี้เราก็นี่มาทีนี้ก็ขีด ขีดโดยที่เอาอันเนี้ยเป็นอยู่ที่เดิมนะตรงที่แขนของมันที่เราตัดออกมาเนี่ยจากรอยเย็บเดิมอะเราก็ขีดเข้ามา อย่างบ่าหน้านี่ก็เข้าสักประมาณสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วก็ได้พอให้มันโค้งแล้วมา balance กับเส้นไหล่ที่เราขีดไว้นะคะ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันโดยเอาเส้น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 ที่เย็บเดิมเนี่ยเอาเป็นเกณฑ์ก่อนแล้วเราก็ขีดเข้ามา ขีดแต่งแต่งไหล่เข้ามาค่ะ มันก็จะเข้าจากบ่าเนี่ยประมาณนิ้วหรือว่าสามกระเบียดนะคะพอให้มัน balance กันเข้ามาเนี่ย เนี่ยเราก็ตัดเจียนทิ้งไป ตัดเจียนให้เหลือหนึ่งกระเบียดค่ะ เนี่ยตัดเจียนไปเลย ข้างก็ทำเหมือนกัน ที่เราติ๊กไว้เราก็ขีดโค้งไป โค้งโค้งโค้งไปให้ balance หายให้ไปเนี่ย ให้ไปกลมหายเนี่ยไปที่ที่ไหล่ที่เราติ๊กไว้เนี่ย ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน มองดูให้ให้สวยด้วยสายตาของเราอะว่าเออว่ามันมองดูไม่ ไม่เว้าไม่ไม่นี่เกินไปอะ แล้วก็เจียนให้ได้หนึ่งกระเบียดนะ หลังจากนี้เราก็ เลาะเนี่ยค่ะของเดิมมันจะมีที่เราตัดไว้ค่ะเราก็เปิดเลาะมันเนี่ย โดยที่เอาเนื้อผ้าที่อยู่กับติดมันเนี่ยเอาไว้นะนี่นี่มันคือเนื้อผ้าแขนที่เราทุบตัดทิ้งไปอ่ะ เนี่ยเราก็เลาะมันแค่นี้แหละ เอาทิ้งไปเนี่ยสี่มุมจะได้สี่มุม หน้าหลัง หน้าสองหลังสองเนี่ยทำอย่างเงี้ย แก้ง่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าแก้ไม่เยอะไง แต่มันก็จะทำให้ทรงสวยขึ้นกว่าเดิม เนี่ยค่ะได้แล้วทีนี้เราก็เข้าแขนแล้วนะ เข้าแขนด้วยก็จะดูว่าเออมาด้านที่มันปักเนี่ยเรารู้ว่ามันอยู่ด้าน ด้านด้านปักเนี่ยมันอยู่ด้านธนูใช่ไหมเราก็จับอ่ะแขน เราก็เอาแขนที่เป็นด้านถูกกับประกบเข้าหากัน เพราะเราต้องเย็บด้านในเนี่ยเอาแขนด้านถูกอ่ะด้านถูกก็คือด้านที่โชว์นั่นเอง เราก็เอาที่เราติ๊กหัวแขนไว้อ่ะให้มันตรงกับไหล่เดิมของมันนะที่มันเป็นรอยพับอยู่เนี่ย เนี่ยเข้ามา จับ เนี่ยค่ะกัด กัดให้ตรงกัน แล้วอ้อยก็จะเย็บ เย็บเริ่มจากเส้นนี้เลย เริ่มจากเนี้ยตรงตรงตรงไหล่เนี่ย หายมาเนี่ยจับจับให้มันฉกชิดกันอะเย็บหนึ่งกระเบียดอะเป็นเกณฑ์มา เนี่ยมันก็จะได้พอดีหรือถ้าเกิดมันขาดเหลื่อมนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรแบบเราก็เอามันมันถ้าเกิดว่าเราเราอกเข้า สามนิ้วหรือหรือว่าสี่นิ้วอะ มันมันจะมันพอดีอะเนี่ยหัวแขนที่เราถูกเจียนไปเนี่ยมันจะออกเข้าพอดีเลย หลังจากนั้นอ้อยก็เย็บด้านด้าน ด้านนี้ก่อนใช่ไหมด้านตัวเสื้อก่อนใช่ไหมพอถึงด้านอีกด้านหนึ่งอ้อยก็พลิกมันกลับมา มาเย็บด้านด้านตัวตัวแขนแทน ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของใครนะเพราะว่าตอนแรกอ้อยก็เย็บวนไปเลยทีเดียวแต่ทีนี้บางทีอ่ะพอวนแล้วดึงผ้าพอผ้าด้านนี้มันตกเฉลียงไงแล้วบางทีมันมันเหลือผ้าแบบเหลื่อมไม่ถึงไม่เท่ากันอ่ะแต่พอเย็บเออพอเริ่มจากตรงกลางเนี่ยแล้วเราก็มาไล่เอาอ่ะมันจะออกมาใกล้เคียงกันไงเวลาเราเข้าท้องแขนอ่ะ มันก็จะไม่มีปัญหาอ่านี่สมมุติว่าเย็บเสร็จแล้วนะเนี่ยเย็บเสร็จแล้วก็จะมาเป็นตัวเนี้ยที่อ้อยเย็บมาให้ดูก็คือเจ้านี้มันสี่ตัวอ้อยก็เลยทำตัวอย่างออกมาอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยให้ดูนะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยก็จะเย็บ เนี่ยเย็บเริ่มจากหกจากกลางแขนมาก่อน เนี่ยก็คือเนี่ยตรงนี้ก็จะปล่อยไว้ก่อนเย็บเย็บมาเนี่ยจนชนนี่เห็นไหมหลังจากนั้นอ้อยก็จะมาเย็บ เย็บอีกฝั่งหนึ่งด้านตัวแขนแทน เย็บเสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปโค้งพอเสร็จแล้วเราก็ไปโค้งด้านเนี้ยโดยที่โค้งด้านด้านตัวเสื้อนะคะคือหงายด้านตัวเสื้อขึ้นอ่ะ คือโค้งด้านในอ่ะ หลังจากนั้นก็เข้าข้างค่ะ เข้าข้าง พอโค้งเสร็จแล้วเราก็มาเข้าข้างเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ปลายแขนเนี่ยเราต้องการหกนิ้วหนึ่งกับหกนิ้วครึ่งใช่ไหม แล้วก็วัดมาหกนิ้วครึ่งโดยที่เริ่มจากท้องแขนนี่ขึ้นมาก่อนไง นี่เราก็ขีดมาเนี่ย ขีดมาที่ที่หนึ่งกระเบียดที่ว่าตัวเสื้อเนี่ยถ้ามันไม่พอดีหรืออะไรเราก็ขีดแต่งมาหน่อยนึง แล้วก็พลิกด้าน ที่เราโค้งเนี่ยขึ้น เนี่ยค่ะก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเราก็เย็บเย็บมาโดยที่ ก่อนหน้าที่จะโค้งอ่ะเราก็ต้องจับสองสองฝั่งเนี่ยให้มันตรงกันก่อนนะ ว่ามันพอดีไหมถ้ามันไม่พอดีเราก็เย็บกินได้ตรงเนี้ยเพื่อให้เวลาเราเข้าท้องแขนมันจะได้ตรงเป๊ะนี่นี่ไงมันก็จะตรง เนี่ยเวลาจับมันก็จะตรงเพราะว่าก่อนเราจะโค้งอ่ะเราเช็คมันอยู่แล้วไงว่ามันต้องออกมาตรงอ่ะเพราะว่าเนี่ยต้องให้ตะเข็บมันตรงกันแล้วก็เย็บเนี่ยเลี้ยวหายมาที่สะโพกเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแหละเนี่ย ทำอย่างนี้นะคะพอเสร็จออกมาแล้วก็จะมาเป็นตัวเนี้ยค่ะเป็นที่อ้อยทำให้ดูสำเร็จเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ เสร็จออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมองดู มองดูแบบว่าเข้ารูปเข้าทรงมากกว่าไง อย่างตอนแรกของมันอย่างนี้ฮะเนี่ย มันก็จะมองดูเข้ารูปเข้าทรงตัวนี้มันก็จะมองดูใหญ่มากเกินไปเห็นไหมพอเขามาแก้แล้วก็คือคนที่เคยใส่งานแก้น่ะพอเขา พอเขาได้มาเนี่ยคือต้องรีบวิ่งมาหาช่างเลยแหละ เพราะว่าเขาไม่คุ้นชินกับการใส่แบบรุ่มร่ามไงเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ตัวเสื้อมันมองดูเล็กลงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะสะโพกก็อยู่เท่าเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ